สถานะพาหลานมานั่งรถไฟฟ้า ไป มาดู เดินเลย เดินเลยรถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ไปดู พาหลานมานั่งรถไฟฟ้า อยู่กับหลานเห็นไหมหลานรัก ไป ไปดูกัน สถานีรถไฟฟ้านะคะ ต้องมาตรงนี้ เลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปยืนขึ้นไปยืน
ผมน่ากลัว ผมจะ
รถไฟฟ้าน้องบีมเออ
โอ้ย
<laughs> ชอบเปล่า
ไม่ได้ด้วย
ใช่อะไรเนี่ย <laughs> หนูเคยหนูเคยนั่งปะคะรถไฟฟ้าหนู <laughs> นี่เห็นไหมใช่ค่ะ อือหือหนูไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าเลยว่ะ ออกแล้วนะ
มันมีฝรั่งนะไอ้น่ากลัวพอบอกว่าในยาเสียงคนกลัว
ออกนะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
<laughs> ไปแล้วเอ้ย ไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะมีคนพูดเดี๋ยวเขาจะมีคนพูดถ้าถึงนานาแล้วเราต้องรีบลุก นะเดี๋ยวเขาจะมีคนบอก ไปแล้ว <laughs> นิ่มปะนิ่มปะ
สถานีต่อไป บางนา Next station บาง
บางนา นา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 ของเรานานา
นี่บางนา
บางนา next station บางนา ชอบชอบชอบไหม ฮู้ เฮ้ย ฝนมันตกเนี่ยถ้าไม่งั้นนะน้องบีมจะเห็นข้างนอกเลย จะเห็นว่าเราอยู่แบบโลนๆข้างนอกอะ อยู่บนรางแล้วก็ข้างนอกก็ไม่มีอะไรเลยกั้น มันก็จะน่ากลัวมากจะตรงเนี้ย อุ้ยไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ <laughs> กลัวป่ะ
บางนา
<laughs> เฮ้ยไม่น่ากลัว ดูดูดูทำหน้าดิกลัวเปล่าไม่กลัวไม่กลัวสนุกจะตายเดี๋ยวพาปู่มาด้วยวันหลังอะ
กลัว